สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องของโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับ วันนี้เนี่ยโรคแพ้ภูมิตัวเองเป็นอย่างไร มีลักษณะอาการอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ ครับเชื่อเลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ย เมื่อพูดถึงโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับ ก็อาจจะรู้สึกว่าคุ้นๆหูนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่รู้จักถึงอันตรายที่แอบแฝงอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นโรคร้ายแรงที่ ยังไม่สามารถจะหาสาเหตุได้นะครับ แต่ก็มีข้อบ่งชี้ที่แสดงอาการป่วยของร่างกายในหลายๆอวัยวะร่วมกันโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ โดยในเรื่องนี้เนี่ยแพทย์หญิงกัลยากร ชาววิสิทธิ์ แพทย์อายุรศาสตร์ โรคข้อ และรูมาติซึม โรงพยาบาลกรุงเทพ ได้กล่าวว่านะครับ โรคแพ้ภูมิตัวเองหรือ SLE เนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน โดยภูมิคุ้มกันของคนคนนั้นเนี่ยทำลายเนื้อเยื่อภายในร่างกายของตัวเอง จนเกิดการอักเสบ และสามารถทำให้เกิดความผิดปกติกับอวัยวะได้ทั่วร่างกาย และพบได้ในเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะครับ โดยเฉพาะในช่วงวัยเจริญพันธุ์ และนอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีปัจจัยร่วมอื่นๆ ที่สัมพันธ์กับการเกิดโรคได้ เช่น กรรมพันธุ์ อาจจะมีสารพันธุกรรมบางชนิดที่สัมพันธ์กับการเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับ ส่วนปัจจัยที่กระตุ้นให้โรคกำเริบมากขึ้น ก็ได้แก่การติดเชื้อภายในร่างกายและแสงแดดเป็นต้นนะครับ ในโรคนี้ร่างกายของผู้ป่วยมีการสร้างโปรตีนชนิดหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า antinuclear antibody ที่ใช้ในการวินิจฉัยโรคนะครับ อาการของโรคจะแสดงความผิดปกติในร่างกายในหนึ่งอวัยวะ หรืออาจจะหลายอวัยวะก็ได้นะครับ ที่พบได้บ่อยก็คืออาการปวดข้อเป็นไข้ตั้งแต่ไข้ต่ำๆจนถึงไข้สูง อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร เกิดผื่นผิวหนังตามใบหน้า แขน ขาที่อยู่บริเวณนอกเสื้อผ้า ผมร่วง มีสภาวะเลือดจาง เม็ดเลือดขาวต่ำ มีเกล็ดเลือดต่ำ ถ้าโรครุนแรงก็อาจจะมีเม็ดเลือดแดงแตก ปอดอักเสบ ไตอักเสบ การวินิจฉัยต้องอาศัยประสบการณ์และความชำนาญของแพทย์ที่ทำการรักษาเป็นสำคัญนะครับ โดยโรคภูมิแพ้ตัวเองเนี่ยเป็นโรคเรื้อรังที่ต้องมีการติดตามการรักษาอย่างสม่ำเสมอ เพราะการรักษาอย่างสม่ำเสมอสามารถทำให้โรคสงบได้ โดยเริ่มจากการที่เราประเมินความรุนแรงของอาการที่ผู้ป่วยเป็นว่ามากน้อยแค่ไหน เพราะอาการของแต่ละคนมีความรุนแรงของโรคไม่เท่ากันนะครับ สำหรับข้อควรปฏิบัติของผู้ป่วยก็คือ ควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการออกแดด ลดและหลีกเลี่ยงการติดเชื้อ โดยการทานอาหารที่สะอาด รับประทานยาตามแพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอ ไม่ลดหรือเพิ่มยาเอง มาตรวจหรือพบแพทย์ตามนัดอย่าให้ขาด การพบแพทย์และได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี จะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกตินะครับ นี่ก็คือลักษณะอาการต่างๆ เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณผู้ชมมีอาการต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็ควรจะ สงสัยไว้ก่อนนะครับ ว่าอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับ ก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์เพื่อทำการรักษานะครับ